เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้ในวิดีโอชุดนี้เราก็จะมาพูดหัวข้อในบทที่สิบของกลศาสตร์ของของแข็ง เรื่องเสานะครับ อันนี้เป็นหัวข้อย่อยนะครับของเรื่องเสาคือการออกแบบเสาที่รับน้ำหนักตรงศูนย์ ในหัวข้อที่แล้วครับ เราได้พิจารณาน้ำหนักวิกฤตของเสาครับ โดยใช้สูตรของออยเลอร์ไปแล้ว แล้วก็หาระยะการโก่งแล้วก็ความเค้นในเสาที่รับน้ำหนักเยื้องศูนย์ โดยใช้สูตรของ secant ก็คือในแต่ละกรณีดังกล่าวนะครับ เราจะสมมุติว่าความเค้นที่เกิดขึ้นเนี่ย มีค่าต่ำกว่าขีดจำกัดความเป็นปฏิภาค หรือว่า proportional limit แล้วก็เสาเนี่ยอยู่ในสภาพของเส้นตรงอย่างสมบูรณ์นะครับ ก่อนที่จะเกิดการรับแรงขึ้น ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถ เราจะไม่สามารถหาเสาที่มีตามที่เราสมมุติไว้ได้นะครับ แล้วก็ในทางปฏิบัตินะครับ การออกแบบเสาเนี่ยจะมีพื้นฐานมาจากสูตร empirical ซึ่งมาจากการทดสอบในการหลาย ๆ การทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับ ก็ในบทนี้ครับ เราก็ไปทำโจทย์กันเลยดีกว่า นะครับ โจทย์ในบทนี้ก็คือโจทย์การออกแบบเสารับน้ำหนักตรงศูนย์นะครับ โจทย์เขาบอกว่าถ้าใช้วัสดุอลูมิเนียมผสม สองศูนย์หนึ่งสี่ ที หก เขาให้หาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางครับที่น้อยที่สุดของแท่งวัสดุนี้ ที่จะรับน้ำหนักตรงจุดศูนย์ก็คือแรง P เท่ากับ แปดสิบ กิโลนิวตัน ถ้าค่า L มีค่าเท่ากับ เก้าร้อย มิลลิเมตร ก็คือวิธีทำโจทย์นะครับ โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้างเราดูก่อน โจทย์กำหนด บอกว่าเราใช้วัสดุอลูมิเนียมผสม แล้วก็บอกว่าค่า P ที่น้ำหนักที่ตรงจุดศูนย์เนี่ยมีค่า P เท่ากับ แปดสิบ กิโลนิวตัน แล้วก็ L เท่ากับ เก้าร้อย มิลลิเมตร เขาบอกว่าต้องการหา D เล็กก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางที่น้อยที่สุดของแท่งวัสดุนี้ เรามาดูสมการพื้นฐานนะครับ สมการพื้นฐานก็คือมีสมการโมเมนต์ความเฉื่อย พื้นที่ แล้วก็สมการหาค่า R R คือรัศมี gyration นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยใช้สมการ I เท่ากับ pi ส่วนสี่ c กำลังสี่เนี่ย ก็คือ I นี่คือโมเมนต์ความเฉื่อย C เนี่ยคือรัศมีทรงกระบอกครับโมเมนต์ความเฉื่อยนี้ใช้สำหรับหาหน้าตัดกลมตันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ของหน้าตัดกลมตัน ส่วนสูตร R นี้ R นี่คือรัศมี gyration นะครับ เท่ากับ square root ของโมเมนต์ความเฉื่อยส่วนพื้นที่ พอเราแทนค่าโมเมนต์ความเฉื่อยกับพื้นที่ลงในสมการนะครับ นี่ I กับพื้นที่นะครับ ลงในสมการนี้ก็ได้รัศมี gyration เท่ากับ R เท่ากับ C ส่วนสอง ที่ความยาวนะครับ ความยาวสมมุติค่าให้ L ส่วน R นะครับ เนื่องจากไม่ทราบขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็ที่ความยาวเสา เก้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ ต้องสมมุติว่าค่า L ส่วน R เนี่ย คือ L ส่วน R นี่คืออัตราส่วนความชำรุดนะครับ ให้ L ส่วน R เนี่ยมากกว่า ห้าสิบห้า เป็นการสมมุติไปก่อน จากนั้นจากข้อกำหนดของเอ่อ เอ ไอ เอส ซี นะครับ หรือ American Institute of Steel Construction เขาบอกว่าจะทำนายค่าเอ่อ normal stress นะครับ เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสองคูณสิบกำลังสามเมกะปาสคาลส่วนอัตราส่วนความชำรุดกำลังสองนะครับ ก็ normal stress ก็เท่ากับ P ส่วน A อยู่แล้ว ก็จับ P ส่วน A เนี่ย เท่ากับ normal stress ก็แทนค่าไป P โจทย์ให้มาอยู่แล้ว A ก็มาจากสูตรพื้นที่ของทรงกลมตัน ส่วนอัตราส่วนความชำรุด L ส่วน R เนี่ย R ก็แทนค่ากับ C ส่วนสองครับ L โจทย์กำหนดมาให้แล้ว ก็ได้ค่า C ออกมาเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็คือรัศมีทรงกระบอก จากนั้นสำหรับรัศมีทรงกระบอกนะครับ ค่า C ที่เราได้คือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเนี่ยคืออัตราส่วนความชำรุด คือ L ส่วน R เท่ากับ L ส่วน R นี่ก็คือ C ส่วนสองนะครับ แทนค่าเข้าไปได้ แปดสิบสองจุดเก้าสี่เก้าสาม ซึ่งมันมากกว่า ห้าสิบห้า จริง ดังนั้นเป็นไปตามข้อสมมติฐานนะครับสำหรับ L ส่วน R เนี่ยที่มากกว่า ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้เส้นผ่านศูนย์กลางที่น้อยสุดก็คือ d เท่ากับสองคูณ c ก็คือ ยี่สิบสอง ก็คือสองนี่ครับสองมันติดคูณนะครับสองคูณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ในข้อนี้เขาเขียนผิดสองคูณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็จะเท่ากับ สี่สิบสี่จุดสาม นะครับ ก็โจทย์นี้ก็จบการบรรยายเพียงแค่นี้ครับ เรื่องอการออกแบบเสาที่รับน้ำหนักตรงศูนย์นะครับ ขอบคุณครับ